พี่น้องมากินข้าวแลงกันเด้อ คุณแม่ก็สดชื่นขึ้นมาแล้วเมื่อเช้าใจบ่ดีพี่น้อง สดชื่นขึ้นมาแล้ว แต่ท้องท้องร่วงอยู่สองสามครั้ง ท้องร่วงวันนี้ท้องร่วง คนเหนือบอกลุต้องคนไทยบอกลุท้องร่วง
อืม
เมื่อเช้านี่ท้องลุต้องไปสองสามเตอร์ไปแหละ จักอะลุต้องอ่ะ
อีหน่อยอ่ะ
ยายนะคะ
อืม
บ่ฮู้ว่ามาโตลุต้องอ่ะ นะ ลุต้องบ่ฮู้เรื่องจ้ำเดียวเนี่ย เออเนี่ยพี่น้อง
กินอย่างน่ะ
อืม เอากินล้ำกันเนี่ยล้ำกันเนี่ยฝีมือแม่ประเทืองเนี่ยอร่อยไหม อืม อืมอืม
ยังไงอ่ะ
ปลา ตามไข่ใส่ปลา เอาแต่เนื้อมันอ่ะ เนื้อปลาแล้วเอามาลาบลาบลาบเอาก้างออก เข้าใจไหม เอาก้างออกฮะของมาลาบ แล้วไข่สี่ฟองมันเด้อตีใส่กันเนี่ย
อืม
แล้วก็สักไข่เนี่ยหัวหอมเนี่ย ตำใส่กันเนี่ย อ๋อ ก็ ผิวมะกรูดซอยใบมะกรูดใส่ หัวกะทิหน่อยนึง หัวกะทิหน่อยนึง ไปตลาดนัดซื้อกุ้งมาบ่ ทำกุ้ง มะพร้าวก็ขูดแล้ว ไข่ก็มีละ ขูด เอาหัวกะทิ กุ้งมาลาบ ลาบเดี๋ยวมาสูนกัน
ปลูกเริ่ม
อืม กุ้งตัวลงๆน่ะเอามาสักโลนึง ดีป่ะ อุ้ยกุ้งหาหกโตก็เหลือเฟือแล้ว มาลาบ นวดดีๆมันแตกเป็นฟู ล้ำกันเนี่ย ล้ำเนาะ เยอะๆดี ดีกว่าแอปปลาซิวคุณนะ หัวมันกับก้างมันเอาต้มให้หมา สูนข้าวให้หมาอีเปาอีปอนแรง
วันนี้วันศุกร์อ่ะ
เจ้า เจ้ามันมาค่ำหน่อย
ศุกร์อะไร ศุกร์ไปไหน
ไปไหนยัง พรุ่งนี้เว้นไปไหน วันเสาร์
ขาย
อืม
ขายอย่างเงี้ยเรา
อืม ใส่พริกหน่อยเดียวยังเผ็ดอ่ะ กินข้าวหลายๆ หลายกว่าข้าว กินข้าวหนักหนัก
แต่รถอยู่ยายถูกแบบ
อยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้าน กินให้มันหมดแล้วเนี่ยมีสี่ห่อพุ่นนะ เนี่ย
อืมอืม อืม
อืมอืมอืม
หมด
ไอ้หมอยตัวเก่าอะไรเนี่ย
อืมไว้ขี่อะไรยะ ดอง
<laughs> อืม ใบตองอืม อืมมาทางนี้อีกแล้ว
ไม่ใช่ข่าวไหน
อืม
ก็ต้องบอก
เพิ่นปิดค่ำเพิ่นโทรมาบอกปิดค่ำหน่อยเด้อ อยู่ลำปางอยู่ว่า ยำ อืมกินเข้าไป พรุ่งนี้ทำไข่พะโล้ดีป่ะ
อืม
หืมพะโล้ไข่เนาะ
อืม แต่คือมาอันในพะโล้อ่ะ
มะมันไปกินหนัง ไข่เจียวปามไข่ เนาะ ปามไข่ ตีไข่และซอยหัวหอมใบหอมใจ อันนี้ก็เหลือสี่ห่อคนเนี่ย ไปล้างมือก่อน ล้างมือล้างมือ นี่นะไปล้างมือ กินให้หมด กินข้าวให้หมด มันจะได้ไม่หิวดึกมา ดึกมามันจะได้ไม่หิว
นั่งก่อน
กินข้าวให้หมด ดึกมามันจะได้ไม่หิว โอเคไหมคะ คุณแม่ อยู่กันสามคน บำรุงให้ดีๆ รักษาสุขภาพโตเก่าให้ดีๆ
ทำได้ยินก็งานอ่ะไปไปแก่แล้วนะ
อ่า ยายนะก้ายายเก้าสิบเก้าแล้วเขาเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดอ่ะ
ได้ยิน ได้ยินนะ
อ่า ยายเก้าสิบเก้าอ่ะกับยายนะ อ่าวันละก็ไปวันละก็ไปพี่น้อง